สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำผ้าถุงจีบหน้านางหรือว่าบางคนเรียกกระโปรงยาวจีบหน้านางนะคะ แบบที่โชว์ เป็นแบบที่ดิฉันตัดใส่เองนะคะ จะเป็นจีบหน้า แล้วก็จีบข้างหลัง เอ่อหมายถึงหมายถึงกริดอะค่ะ แล้วก็จะมี จีบหน้านางสามจีบด้านหน้านะคะ ให้เราเตรียมกระดาษสร้างแบบนะคะ แล้วก็แผ่นโตๆเลยค่ะ แล้วก็พับสันทบ พับสันทบนะคะ แล้วก็ให้วัดจากด้านบนลงมาสักสิบเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเผื่อคลิปต่อไปจะได้ทำเป็นอีกจีบชนิดหนึ่งอะค่ะ เมื่อเราวัดได้สิบเซนติเมตรเราก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ เนี่ยตีเส้นอย่างนี้ค่ะ แล้วจากจุดสันทบ ให้เราวัด เจ็ดเซนติเมตร เจ็ดเซนติเมตรทั้งสามจีบนะคะ เราจะทำจีบเท่ากันหมดเลยค่ะ ให้จีบเท่าเท่ากันนะคะ แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ ความยาวกระโปรงของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะแต่ดิฉันจะทำเป็นแบบสมมุติ กระโปรงก็ประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก นิ้วนะคะ ในแต่ละคน แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ ก็จะได้เป็นจีบที่หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วทีนี้ให้เรามา วัดทางด้าน ซ้ายมือนะคะ เราจะทำตัวกระโปรงอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ให้เราวัดลงมาสิบเซน สิบเซน เป็นสะโพกบนสะโพกล่างของกระโปรงอะค่ะ สิบเซนนะคะ ตรงนี้ก็สิบเซนสะโพกล่าง นี่ลบหน่อย แล้วเราก็กำหนดเอวนะคะ สมมุติว่าดิฉันจะทำเอวยี่สิบเจ็ด เอวยี่สิบเจ็ด ถ้าเป็นเซนก็หกสิบแปดนะคะ หกสิบแปดให้หารสี่นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ให้เราบวกเกล็ดไปสักสาม เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ให้เราวัดจากจุดเนี่ยค่ะที่เราทำจีบหน้านางไว้ค่ะ เราก็วัดไป ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร สะโพก สะโพกก็ จะกำหนดที่ เก้าสิบสอง นะคะ หารสี่ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสาม เราก็ตีออกไปเลยค่ะ ยี่สิบสาม เซนติเมตร ที่สะโพกล่างอะค่ะ ก็ตีเส้นนะคะ ตีเส้น ยี่สิบสาม ขึ้นไปข้างบนก่อนค่ะ แล้วก็ตี ยาวลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็ให้เรา โค้งนะคะ เส้นเอวมาที่สะโพกล่างอะค่ะ โค้งนิดๆไปตามแบบอะค่ะ แล้วก็ช่วงปลายกระโปรงนะคะ ให้เราตีเข้า สอง เซนติเมตร จากจุดสะโพกล่างให้เราวัดลงมา หก เซนติเมตรนะคะ แล้วให้เราตีเส้นลงมาที่ ตีเข้าอะค่ะ สอง เซนติเมตร เนี่ยอย่างเนี้ยค่ะ แล้วให้เรา วัดขึ้นไปนะคะ เป็นฟาร์ม เอ่อชายกระโปรงอะค่ะ ให้เราวัดขึ้นไปสัก หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วให้เราโค้งใหม่นะคะ ตีเส้นโค้งอะค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ปลายกระโปรงแลบอะค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เรามา แบ่งครึ่งที่จุดเอวนะคะ สมมติว่าจุดเอว ยี่สิบเอ็ด ก็ครึ่งหนึ่งก็ สิบ จุดสองห้า แล้วก็วางจุดกึ่งกลางเลยค่ะ แล้วเราก็ตีเกล็ดออกข้างละ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวเกล็ด สิบ เซนติเมตร ตีขึ้นไปเลยค่ะ เราจะใช้เกล็ดเดียวนะคะ เมื่อได้เป็นแบบนี้แล้วให้เรากลิ้งค่ะ กลิ้งรอยนะคะ เราจะเปิดออกมาค่ะ เป็นแผ่นเต็มๆ เนี่ยค่ะ ให้เรากลิ้งรอยเลย กลิ้งรอยตามที่เราวาดอะค่ะ แล้วก็เส้นก็ กลิ้งหมดค่ะทั้งสามเส้น แล้วก็เอวด้านบนนี้เราจะทำเอวตรงๆนะคะ เราไม่ต้องโค้ง ส่วนเกล็ดเราก็กลิ้งออกมาเหมือนกันค่ะ ช่วงสะโพกบนสะโพกล่าง ต้องตรงกันนะคะ แล้วก็ส่วนที่เราโค้ง ส่วนเอวถึงสะโพกค่ะ เมื่อเราเปิดออกมา เป็นแผ่น ตีเส้นให้ชัดอีกครั้งนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมี กระโปรงอยู่สองด้านนะคะ แล้วให้เราตัดนะคะ ตัดตามที่เรากลิ้งไว้อะค่ะ แต่ด้านบนเราไม่ต้องตัดนะคะ เราปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ เมื่อได้เป็นแบบนี้เมื่อเรา คลี่กระดาษออกมานะคะ จะเป็นเต็มๆแบบนี้ ทีนี้ให้เรา ตัดจีบนะคะ นี่ค่ะให้เราพลิกอะค่ะ พลิกกระดาษให้ตรงกัน เนี่ยค่ะ แล้วให้เรา ติดเข็มหมุดไว้นะคะ ให้ตรงกับเส้นทั้งสอง สอง สองเส้นเลยค่ะ เพื่อที่จีบจะได้เท่ากัน ในส่วนนี้สำคัญนะคะ เราต้องทำจีบให้สวยๆค่ะ จีบหน้านาง จีบแรกที่เรากลัดเข็มหมุดไว้นะคะ ให้เราเย็บ ลงมาประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะคะ หรือว่าตามต้องการนะคะ ให้เรากำหนดไว้นะคะ เย็บมาถึงจุดที่ว่าเราต้องการค่ะ แล้วก็ ด้านล่างลงไป เราก็เย็บห่างๆอะค่ะ ใช้ฝีเข็มห่างๆ เพื่อที่เราจะดึงด้ายออกอะค่ะ เมื่อเราทำเสร็จชั้น จีบที่หนึ่งเสร็จนะคะ เราก็ ไปที่จีบที่สองนะคะ เราก็ใช้เข็มกลัดกับไว้ให้เส้นตรงกันนะคะ เราก็นำไปเย็บอีกค่ะ เย็บให้เหมือนกันกับที่เราเย็บจีบที่หนึ่งอะค่ะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วเราก็มาเย็บจีบที่สามต่อนะคะ เราก็ใช้เข็มหมุด ติดไว้ ให้เส้นตรงกันนะคะ นี่จะเป็นเกล็ดจีบที่สาม เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นจีบหน้านางสามจีบที่เท่าเท่ากัน แล้วเราก็รีดให้เรียบนะคะ แล้วก็ในส่วน ชิ้น ด้านในสองชิ้นนะคะ ให้เราเย็บ ข้างๆอะค่ะ เย็บลงมาเพื่อที่ว่าเราจะกลึงไว้ ไม่ไม่ให้เคลื่อนนะคะ ให้จีบมันสวย ทั้งสองด้านนะคะ เย็บ นิดๆนะคะ พอติดนะคะ ด้านบนเราก็ปล่อยทิ้งไว้ หรือว่าใครจะเย็บ เย็บก็ได้นะคะ เนี่ยด้าน ริมสุดทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็เกล็ด เกล็ดเราก็เย็บเกล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในก็จะเป็นได้แบบนี้ เราก็เก็บเกล็ด เนี่ยค่ะ เราก็เย็บเกล็ด พูดถึงวิธีการทำไม่ไม่ได้ยากนะคะ จีบหน้านางถ้าเราเข้าใจ เนี่ยค่ะ ในแบบของดิฉันนี่มันมันจะง่ายมากนะคะ สอนแบบง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าประสบการณ์ตรงที่ดิฉันผ้าไม่พอดิฉันก็มาใช้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังเราก็สร้างขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ อาจจะใช้แพทเทิร์นเดิมที่มีที่มีอยู่อะค่ะ เป็นกระโปรงมาตรฐานนะคะ ก็ความยาวก็ทำให้เท่ากัน ก็ใช้กริดเดียวเหมือนกันค่ะ ดิฉันจะโชว์แต่จีบหน้านางนะคะ ชิ้นหน้าเพื่อจะได้เป็นแนวทาง เนี่ยค่ะ พอออกมาแล้วก็จะเป็นรูปร่างที่เป็นจีบหน้านางสามชั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ